ถ้าเธออยากให้ฉันขอโทษเธอก็ไปฟ้องสิณวันนั้นเขาไม่ให้สิทธิ์เราในการที่เราจะพูดแต่เขาตัดสิทธิ์เราโดยที่กระโดดเข้ามาทำร้ายเราเลย เข้าสู่ภาวะการแบบว่าเหมือนเราจะเป็นซึมเศร้า คือตอนนั้นนะคะย้อนไปเมื่อประมาณคือช่วงธันวาคมตอนนั้นนะคะเราได้รับการเรียนเชิญให้ไปเป็นคณะกรรมการการตัดสินการประกวดนางงามเวทีหนึ่งจังหวะที่เราขึ้นไปมอบรางวัลให้กับนางงามเสร็จแล้วช่วงจะจบงานแล้วล่ะค่ะเราเดินลงมาปุ๊บ อยู่ๆก็มีแบบ คนที่ชื่อวุ้นเส้นเนี่ยกระโดดเข้ามาทำร้ายเรา โดยที่เราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร แล้วก็ เอาตรงๆคือเราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยไม่เคยรู้จักกันด้วยซ้ำ แล้วก็เข้ามาทำร้ายเราจนแบบเราได้รับบาดเจ็บก็คือคางแตกเย็บไปทั้งหมด7เข็มตามที่เราเคยให้ข่าวไปแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะว่าเราไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน แล้วก็ไม่เคยรู้จักกันด้วยหลังจากนั้นก็มีการไปออกรายการด้วยกัน เรามีธงในใจของเราไปแล้วแหละว่าถ้าสมมติว่าวันนั้นเนี่ย ถ้าเขาขอโทษเราก็คือเราพร้อมที่จะให้อภัยเขา เพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดที่อยากแบบเจ้าคิดเจ้าแค้นเขาหรือว่าเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่ทราบกันว่าการเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ยาวแล้วก็วุ่นวายนะคะเราก็อยากจะได้รับแค่คำขอโทษจากเขาแต่เขาก็ท้าให้เราเนี่ย ไปฟ้องถ้าอยากได้คำขอโทษจากเขา ในวันนั้นแต่ว่าในส่วนตัวของเราเองอะค่ะเรามีการขอโทษเขาไปแล้วในรายการ ถึงแม้ว่าในวันนั้นเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ผิดก็ตามจนถึงทุกวันนี้ค่ะปอยยังไม่ทราบเลยว่า เราไปทำอะไรให้เขาทำไมเราจะต้องเกิดเหตุการณ์ที่มันร้ายแรงที่สุดในชีวิตของเรา ถ้าถามว่าส่งผลอะไรเลยหนึ่งส่งผลทางเรื่อง ความหวาดระแวงเราไม่กล้าไปไหนเมื่อก่อนเนี่ยเราจะแบบไปกินข้าวไปหาเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบ ทุกวันนี้กลับกลายเป็นว่าเราต้องเป็นคนที่เก็บตัวไม่กล้าไปไหนหวาดระแวงว่าเขาจะมาทำร้ายเราหรือเปล่า หรือแบบเขาจะพาพวกมาทำร้ายเราหรือเปล่าความหวาดระแวงนี้ค่ะพี่ปุ๊กมันกลายเป็นว่า เราค่อนข้างที่จะจิตตกกลายเป็นคนแบบเก็บตัวไม่กล้าพูดไม่ยุ่งไม่สุงสิงกับใครอะไรอย่างเงี้ย เข้าสู่ภาวะการแบบว่าเหมือนเราจะเป็นซึมเศร้าเราก็มีการปรึกษาหมอตลอดนั่นแหละค่ะแต่ว่า ด้วยความที่หน้าที่การงานเราอะไรอย่างเงี้ยอะไรต่างๆเราก็ไม่กล้าบอกใครคุณหมอก็บอกว่าให้เราผ่อนคลายใจเย็นๆแล้วก็ ปลดล็อกในส่วนของเรื่องตรงนี้ออกจากใจเราสำหรับเราคนที่โดนกระทำอ่ะมันจำไม่ลืมอยู่แล้วค่ะบางครั้งเราส่องกระจกเราเห็นแผลตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า ทำไมแผลตรงนี้ต้องมาเกิดขึ้นกับเรา ทั้งที่เราไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเราไม่เคยไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจ หรือว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันเลยทำไมเราจะต้องมาเป็นคนที่โดนกระทำแบบนี้ปอยรู้สึกว่าถ้าวันนั้นน่ะเขาเดินเข้ามาหาเราแล้วพูดกับเราว่าเฮ้ยแบบ เรื่องมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เธอทำแบบนี้กับฉันหรือเปล่าฉันแบบอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่ปุ๊กค่ะสำหรับตัวปอยเองอะแค่ยกมือไหว้ขอโทษอะถึงแม้เราจะไม่ได้ทำอะปอยคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายมาก แต่ณวันนั้นเขาไม่ให้สิทธิ์เราในการที่เราจะพูดหรือเราจะเคลียร์หรือว่าปรับความเข้าใจเลยแต่เขาตัดสิทธิ์เราโดยที่กระโดดเข้ามาทำร้ายเราเลย มันค่อนข้างที่จะรุนแรงไป ถามว่าร้องไห้ไหมเป็นบ่อยทุกวันนี้ก็ยังเป็นแผลทางด้านร่างกายอะค่ะคือในส่วนของคางเนี่ย มัน2 อาทิตย์มันก็หาย ปอยเชื่อว่ามันไม่นาน แต่แผลในจิตใจเราที่แบบคนคนหนึ่งมาสร้างให้เราอะ มันยากที่มันจะลืมอะจนวันนี้เราก็ยังคิดไม่ออกเลยว่า มันเหตุผลชนวนอะไรที่ทำให้เขาต้องมาทำร้ายเราจนถึงแบบสาหัสขนาดนี้ เขาไม่มีการรับผิดชอบค่ะแต่สิ่งที่เราได้ยินวันที่เราไปออกรายการครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกันคือจริงๆวันนั้นอ่ะปอยก็พูดจริงๆเลยว่าปอยอยากจะเคลียร์กับเขาอยากจะคุยอยากจะขอโทษกันอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราเดินเข้าไปหาเขาแล้วเขาก็เชิดใส่เราเลย เราแค่อยากจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยรู้สึกไม่ดีต่อกันยังไงไม่สบายใจตรงไหน เราคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็พูดตรงตอนนั้นเราไม่อยากดำเนินคดี เราก็แบบอยากให้โอกาสทั้งตัวเขาด้วยตัวเราด้วยปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยว่า
ให้มันจบด้วยดี
ใช่ว่ามันมีอะไรที่มันยังมันไม่โอเคกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เชิดใส่เราเลยถ้าเธออยากให้ฉันขอโทษเธอก็ไปฟ้องสิ เธอมีทนายเธอก็ฟ้องไปสิอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า นั้นก็ให้ในส่วนของ ทนายเขาดูแลละกันเรื่องนี้ ตอนนี้ก็คือปอยให้ทางทนายความอะค่ะก็คือรวบรวมเอกสารทั้งหมดแล้วล่ะค่ะส่งให้กับทางพนักงานสอบสวนแล้วก็ทาง พนักงานสอบสวนหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่สอบสวนเนี่ยค่ะก็คือส่งเรื่องไปถึงศาลเพื่อรอให้ทางศาลท่านเนี่ยพิจารณาการฟ้องอยู่ คิดว่าน่าจะประมาณกลางๆปีนี้ก็น่าจะทราบผลแล้วค่ะ
ปอยอยากให้เรื่องนี้มันจบยังไงถ้าสมมุติวันเนี้ย คลิปเนี้ยออกไปถ้าเกิดเขาติดต่อมาขอโทษหรืออะไรเงี้ย ยินดีรับคำขอโทษไหม
ปอยมองว่ามันไม่ทันแล้วไหมพี่ปุ๊กมันไม่ทันแล้วอะคือถ้าเขาจะขอโทษเขาไม่ต้องมารอถึง2 ปีไหมอะเรื่องเกิดตั้งแต่ปีธันวา65จนตอนนี้จะเมษา67แล้ว มันเกือบ2 ปีแล้วอะค่ะพี่ปอยก็ ถึงที่สุดอยู่แล้วอะค่ะ ตอนนั้นต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เสียใจมากเพราะว่า เรารู้สึกว่าเราพูดอะไรไปไม่มีใครยอมรับฟังความคิดเห็นเราปอยมองว่าไม่ควรเกิดความรุนแรงกับใครสักคนไม่ว่าจะเป็นปอยหรือจะเป็นใครก็ตามพอมีกระแสโจมตีเสร็จเข้ามาปุ๊บปอยก็ โอเคไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยปอยก็คิดว่าสักวันมันจะต้องเป็นวันของเราที่เราได้ออกมาพูดความจริงและวันนี้มันก็มาถึงจริงๆวันที่ ทุกคนจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วบุคคลคนนี้เป็นคนยังไงเราไม่ต้องมานั่งพูดว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ให้ทุกคนให้สังคมส่วนมากช่วยกันตัดสินช่วยกันดูดีกว่า ข่าวอะปอยต้องพูดตรงๆเลยว่าปอยไม่ได้เห็นด้วยตัวเองเพราะว่าเราทำงานเยอะแต่ว่ามีคนส่งมาให้เราดูนี่ไงคนที่แบบทำร้ายเธออะไรอย่างเงี้ยมีข่าวนะอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเราก็งงค่ะว่าใครจนเขาส่งลิงก์ข่าวมาให้ดูเราก็อ๋อวุ้นเส้นถามว่าตกใจไหมก็ แอบตกใจนะแต่แบบใจหนึ่งก็แบบว่าอีกแล้วหรอเราตกใจแค่ว่า เฮ้ยเขากล้าไปมีเรื่องกับคุณลำไยไหทองคำถ้าพูดตรงๆก็คือเขาขนาดนั้นแล้วอะเราก็รู้กันเนาะบางคนแบบต่างชาติก็จะชื่นชมคุณลำไยอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบซื้อตั๋วมาดูเขาที่ประเทศไทยบางคนแบบจ้างเขาจากประเทศไทยไปโชว์ตัวที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยไปมีประเด็นกับเขาขนาดนั้นเลยหรอก็แค่ตกใจตรงนี้เองค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นคือเราไม่ได้ตกใจเลยเพราะเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันแล้วไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเพราะเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเขาแล้ว คือโพสต์นั้นอ่ะปอยแค่อยากให้เขาเข้ามาอ่าน ปอยไม่รู้ว่าเรื่องมันจะใหญ่โตขนาดนี้หรือแบบคนจะแชร์อะไรกันขนาดนี้ปอยแค่อยากให้เขารู้ว่า ในความสนุกในความสะใจในความที่เป็นตัวแม่หรือว่าในความที่แบบคุณเอาสะใจของคุณอ่ะ มันมีคนที่เขาโดนกระทำอ่ะเขาไม่ได้สนุกไปกับคุณอยากให้คุณผ่านมาเห็นหรือผ่านมาอ่านความรู้สึกเราตอนนี้ว่าความรู้สึกเราตอนนี้มันเป็นยังไงคุณอาจจะไม่แคร์หรอกคุณอาจจะไม่รับทราบเรื่องของเธออะไรอย่างเงี้ยแต่แค่เราอยากให้คุณมีสติในการฉุกคิดหน่อยถ้าคุณบอกว่าเหตุการณ์คุณลำไยคุณเมาคุณเลยก่อเรื่องแบบนั้นอันนี้คือเราไม่อยากโยงเนาะแต่แบบในเรื่องของเราถ้าคุณไม่เมาทำไมเหตุการณ์นี้ถึงยังเกิดขึ้นการที่คุณได้มาสร้างบาดแผลลึกในใจคนคนหนึ่งอ่ะมันทำให้เราอ่ะ ต้องเป็นความทรงจำที่มันฝันร้ายไปตลอดชีวิตทุกวันนี้เรายังหาสาเหตุไม่ได้เลยว่า เราไปทำอะไรให้เขาทำไมต้องมาทำขนาดนี้กับเราตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นบ้างค่ะเพราะว่าหนึ่งได้จากคนรอบข้างให้กำลังใจสองก็คือ เป็นทางคุณหมออะไรเงี้ยก็จะมีการปรึกษาคุณหมอตลอดทานยาด้วยอะไรอย่างเงี้ยช่วยคลายเครียดเราลดความเครียดมันเป็นแผลติดในใจมาตลอด2 ปีที่เราพยายามลบมันก็ไม่หายสักทีอยากขอบคุณทุกคนล่ะค่ะ มันพูดแล้วมันจะร้องไห้เนาะมัน2 ปีอะพี่เราอยู่ด้วยบาดแผลในใจเราเงี้ยว่าเฮ้ยทำไมเราไม่รู้จักกันทำไมถึงทำขนาดนี้พอมันมีกระแสตรงนั้นสังคมก็มาว่าเรามาอะไรเราทั้งที่เราเป็นคนที่ถูกกระทำก็อยากจะขอบคุณนะคะอยากจะใช้สื่อตรงนี้ขอบคุณทุกคนเนาะเพราะว่า เรารู้สึกว่าตลอดระยะเวลาเกือบ2 ปีที่เราแบบเหมือนน้ำท่วมปากมาตลอดเงี้ยคือไม่ใช่ว่าเราบางคนก็จะบอกว่าทำไมต้องแบบมาพูดตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องมาขุดประเด็นตอนนี้มันเป็นประเด็นเก่าปอยเคยพูดเมื่อก่อนก็ไม่มีคนที่จะรับฟังเราว่ามันตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น แต่พอตอนนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยฉันเคยโดนมาแบบเนี้ยอยากให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยฉันก็เคยโดนมาแบบนี้แค่นั้นเองและประเด็นสำคัญคืออยากให้เขาผ่านเข้ามาเห็นปอยเชื่อว่าวุ้นเส้นตอนนี้น่าจะเห็นอยู่แล้วแหละในโพสต์ของเราเห็นแน่นอน ปอยอยากจะบอกเขานะคะว่าจะใดๆก็ตามคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายใคร ไม่ว่ากับใครหรือกรณีใดๆก็ตามคือปอยไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนดีต้องมาสั่งสอนคนคนนี้นะคะไม่อยากให้ภาพลักษณ์ของ LGBTQ มันร้ายแรงมากกว่านี้ แค่นั้นเองค่ะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกแต่คนที่ให้กำลังใจปอยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยจริงๆปอยได้อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะเราอาจจะตอบไม่หมดเพราะว่าคอมเมนต์ก็ค่อนข้างเยอะต้องขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะวันนี้เราก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเราไม่ได้ตกเป็นจำเลยของสังคมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ